กลับมาอีกครั้งกับการไลฟ์แบบว่าไม่มีพื้นหลัง ไม่ใช่ดิหมายถึงว่าไม่ลบพื้นหลัง เพราะว่าผมเบื่อที่จะจัดไฟแล้ว คือเหมือนห้องผมแม่งไฟมันไฟนีออนมัน <laughs> แสงมันไม่เหมือนกัน ทั้งที่ผมก็ล็อกค่ากล้องไว้แล้วนะ คือไม่ให้มันปรับแสงอัตโนมัติอะก็คือแบบให้มันเป็นให้เหลือพื้นหลังเป็นสีเดิมแล้วก็ปรับแบบว่าให้ล็อกไว้อะ แต่พอมาวันนี้แม่งลบแล้วมันลบไม่หมดอะและหน้าผมแม่ง จากเมื่อวานออกสีส้มๆแดงๆวันนี้แม่งเป็นสีเหลืองๆก็เลย กระชากออกแม่งเลย อันนี้คือผ้า green screen ที่ซื้อมานะ มันสีจริงๆแล้วมันจะเป็นสีออกแบบมันไม่ได้เขียวแบบเหมือนในกล้อง แล้วเวลาแล้วเวลาเวลาผมลบพื้นหลังอ่ะมันต้องใช้แบบว่ามันต้องใช้ตัวเลือกแบบว่าให้เราไปจิ้มสีในกล้องให้มันลบออก แล้วพอสมมติว่าไฟมันเปลี่ยนหน่อยนึงอ่ะก็คือค่าเดิมใช้ไม่ได้ ก่อนหน้านี้ก็จริงๆผม stream เปลี่ยนเปลี่ยนมุมไปหลายมุมแล้วแรกก็นึกว่าปัญหาอยู่ที่กล้อง ก็เลยล็อกค่ากล้องสรุปปัญหาอยู่ที่ไฟก็เลยช่างมันนะ stream แบบว่าพื้นหลังขาวๆแล้วไอสาเหตุที่ผมอยากได้พื้นแบบว่าลบพื้นหลังออกให้เหลือแต่ตัวผมอ่ะก็คือมันมัน คือมันดูมันดูโล่งไงเวลาเล่นเกมอ่ะเวลาเราจะเล่นเกมใช่ปะมันจะดูแบบว่ามันดูสะอาดตาแล้วพอเป็นอย่างเงี้ยมันดูแบบมันก็ดูได้แหละ <laughs> แต่ผมไม่ค่อยชอบไง แต่ไม่เป็นไรช่างมันวันนี้มีอะไรมาให้เราใส่ใจบ้างนะครับสำหรับข่าวคราวประเทศไทยแลนด์นี่ไงเพราะว่ามันมีเหมือนมันมีคนมาแบบว่ามันจะมีพวกมีมแบบว่าในเน็ตอะที่เขาเรียกว่ามันจะเป็นมีมแบบว่า starter pack ของคนวัยนี้หรือว่าคนที่แต่งตัวแนวนี้เช่นแบบว่าเอ่อ starter starter pack meme นี่คือในเน็ตมันจะมีมีมแบบนี้ครับนี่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 แต่ก่อนจะเป็นนี่วัยรุ่นเธอขาเธอ taste ดีจังเลยมูแง starter pack ก็คือเขาจะฟังเพลง Starboy ครับของของคนเนี้ยใครก็ไม่รู้หรือว่าเขาคือ Starboy แล้วก็ถ่ายรูปขาวดำแบบไม่เห็นหน้านะครับแล้วก็ตัดผมทรง two block แล้วก็ดัดฟันแล้วก็จะใส่นี่ขายไม่ได้ ข้อมือ ข้อมือเหรียญนะ แล้วก็มีเชิ้ตดำแล้วก็ไม้กางเขนนะครับก็จะเป็น start starter pack ของวัยรุ่น taste ดีนะครับก็คือไอ้มีมแบบเนี้ยแต่ว่ามันก็มีมานานแล้วแหละคนทั่วไปมอหอศิลป์วัยรุ่น taste ดีมอหอศิลป์ มันก็ล้อกันมานานแล้วและเหมือนล่าสุดเนี่ยเหมือนจะมี starter pack ของอาหวัง นี่ก็คือจะฟังเพลงแบบว่า mood and tone แบบว่าซึมๆเศร้าๆแล้วก็ทาชาเขียวมัทฉะนะครับแล้วก็แต่งตัวประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูก่อนตลบหลังอาหวังด้วยมีมล้อเลียนเมื่อผู้หญิงรู้ทัน performative male คือคนเสแสร้งแค่การแสดงเหมือนนกยูงตัวผู้ลำแพนหางอ่าก็หมายถึงประมาณว่าแบบผู้ชายแต่งตัว taste ดีแต่งตัวเป็นอาหวังเพื่อที่จะให้ผู้หญิงมองครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมือหนึ่งถือแก้วมัทฉะลาเต้อีกมือเปิดหนังสือนักเขียนสตรีนิยมค้างไว้ที่หน้าตรงกลางพร้อมฟังเพลงของแคโรแคแคโรคือใครหรือบีบาดูบีไม่รู้จักครับผมฟังแต่ Sleep Token กับ Bring Me the Horizon จากหูฟังมีสายและสายสะพายกระเป๋าเอ้ยที่ผมเป็นวัยรุ่นที่ผมเป็นอาหวังเหรอใช่เหรอและสะพายกระเป๋า ผ้าบนบ่า นี่คืออัตลักษณ์ของ performative male ที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วโลกณตอนนี้ เมื่อพูดถึง perform มันอ่านว่า performative จริงป่าวะ ขออนุญาตครับ ผมโง่ครับ
Performative.
เออ performative หลายคนอาจมองว่าเป็นรสนิยมความชอบความสนใจส่วนตัวของผู้ชาย เลือกแต่งตัวดูดี เลือกเสพสื่อเหมือนผู้หญิง หรือเลือกแสดงออกแบบใดก็ได้ และไม่ควรไปแปะป้าย หรือหยามหมิ่นรสนิยมแบบ performative male ทว่านี่เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เพราะแท้จริงแล้วนิยามจากอะไรเนี่ย Urban Dictionary อ่ะคืออะไรวะน้อง นี่คืออะไรครับ
Urban Dictionary.
พจนานุกรมเมือง มันมีพจนานุกรมเมืองด้วยเหรอน้อง เออ ไอเออ Urban Dictionary เนี่ย ไอพจนานุกรมเมืองเนี่ย บอกว่า performative male คือกลุ่มย่อยของหนุ่มนิสัยดี nice guy ว้าว ที่พยายามเข้าถึงความเป็นผู้หญิงมากเกินไป หรือแสดง หรือเสแสร้งทำเป็นชอบสิ่งต่างๆ เช่น K-pop เฮ้ย ผมก็ฟังนะครับ K-pop อะกระเป๋าผ้ารักการอ่าน ดื่มมัทฉะ โอ้นี่ผมโดนไปสองนะสามแล้วดิ มีหูฟังมีสายนะ K-pop นะสองละ กระเป๋าผ้าไม่เอา รักการอ่านไม่ค่อย ดื่มมัทฉะนะเฮ้ย โอ้โห เชี่ย ใช่เหรออาหวังแล้วเหรอ ฟังเลเวเลเวหรืออะไรแนวนี้เพื่อเพิ่มความนิยมในหมู่สาวๆ มันคืออะไรวะน้อง ไอเลเวเนี่ย อะไรคือเลเวอ๋อคือเขาคือชื่อศิลปินว่างั้น อ่าแล้วเพลงเป็นไง
Seems like old time dinner days to do. Old bloody time for the time.
ก็เป็นเพลงแบบชิวๆนะ ซึ่งมักจะหมายถึงการละทิ้งตัวตนที่แท้จริง เพื่อสร้างภาพต่อคนรักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และอาจนำไปสู่ความตึงเครียดในความสัมพันธ์เมื่อคนรักรู้ว่าเขาทำแบบนั้นเพื่อหวังผลในความสัมพันธ์ในสายตาผู้หญิงหัวก้าวหน้าที่กำลังมองหาผู้ชายธงเขียว Green Flag ผู้ซึ่งฉลาดเปิดกว้างและเข้าใจเฟมินิสต์อาจเคยถูกตาต้องใจผู้ชายสไตล์นี้แต่ไม่ใช่ในวันนี้ เพราะทุกคนรู้ทันกันหมดแล้วว่าภายใต้ภายในคือธงแดง และปัญหาของ performative male อยู่ที่การเริ่มต้นจากการโกหกปิดบังรสนิยม ตลบตะแลงว่าเป็นเฟมินิสต์ให้ผู้หญิงไว้ใจ อาจนำไปสู่การล่อลวงทางเพศ เฮ้ย ภัยสังคมนะครับอาวัง แต่เมื่อเหยื่อไม่ยอมตกหลุมพรางที่ขุดไว้การพยายามแสดงออกเป็นลูกแตงโมเขียวนอกในแดงจึงไม่มีประโยชน์อีกต่อไปและภาพของ performative male จึงค่อยๆเลือนหายเหลือแต่เป็นผู้ชายตัวจริงที่เป็นตัวของตัวเองจริงๆและแม้จะมีจำนวนไม่มากก็ตาม อย่างไรก็ตามภาพและคอนเทนต์ของ performative ที่เห็นในโซเชียลทุกวันนี้เป็นเพียงมีมและการล้อเลียนที่ทำขึ้นเพื่อล้อเลียนพวกอาหวัง จริงครับเธอคำแสลงไวรัลที่ใช้เรียกผู้ชายสายอบอุ่นที่แสดงออกว่าหวังดีต่อสาวๆแต่แอบมีเจตนาแฝงคุณเป็นหวังหรือเปล่าครับคนที่เข้ามาดูผู้ชายบางคนจัดอยู่ในกลุ่มเพื่อนหญิงพลังหญิงหรือเป็นเฟมินิสต์เพียงแต่ไม่ได้ชอบดื่มมัทฉะไม่ฟังเพลงไอ้ดื่มชอบไม่ชอบกินไม่ชอบกินไม่ชอบกินชาเขียวนี่มันบังคับกันได้เหรอน้องมันฝืนตัวเองได้เหรอน้องแฟนผมไม่ชอบกินมัทฉะไอ้ได้กลิ่นยังไม่ชอบเลยคนมันไม่กินมันไม่กินจริงด้วยหรือว่าจริงๆแล้วมันสามารถทำได้เพื่อ ก็อาจจะมีบ้าง ไม่ฟังเพลงหรือไม่อ่านหนังสือที่ถูกหยิบมาเป็นสัญลักษณ์จน การล้อเลียนกลายเป็นการแสดงซ้อนแสดง อืม ที่ขยายขอบเขตไปกว้างกว้างไกลกว่า performative male แบบต้นฉบับ เออผมว่าถ้าสมมติว่ามันมีคนที่ที่ทำแบบนั้นจริงๆอ่ะ คือกูกูกูก็แดกมัทฉะจริงๆ กูก็ชอบฟังเพลงนี้จริงๆ กูชอบฟังศิลปินคนนี้จริงๆ กูชอบใช้ iPhone แบบหูฟังมีสายจริง แล้วคำถามคือแบบไหนถึงไม่เป็นอาหวังครับ หรือว่าก็คือกูก็แดกมัทฉะของกูอยู่ในร้าน ฟังเพลงของกูไม่ได้ไปแบบว่าไปแบบว่าคอมเมนต์พวกสาวๆเหรออย่างเงี้ยเหรอ อืม รู้ไหมว่าการเอาคืนผู้ชายธงแดงไม่ได้มีเพียงแค่นั้น เพราะอีกหลายเมืองในโลกมีการจัดประกวดแข่งขัน Performative Male Contest ชิงรางวัลผู้ชายที่แสดงเก่งที่สุดวัด <coughs> พอมอบรางวัลให้จึงเป็นที่มาของคำถามว่าทำไมต้องเป็นมัทฉะ เพลงของศิลปินหญิงอินดี้ หนังสือสตรีนิยม และกระเป๋าผ้า อะไรที่ทำให้ส่วนผสมเหล่านี้ถูกหยิบมาเป็นสัญลักษณ์ ผมว่าเรื่องนี้เป็นปัญหานะ คือผมมองว่าไอไอไอพฤติกรรมการลอกเลียนหรือว่าการทำตัวให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้รู้สึกน่าสนใจหรือว่าเขามีรสนิยมที่คล้ายกับเราอย่างเงี้ยผมผมว่ามันมันก็เป็นพฤติกรรมทั่วไปของสัตว์เรียกว่าไงเป็นการดึงดูดความสนใจให้ของของตัวผู้อะแล้วต่างยุคต่างสมัยกันผมว่าผู้ชายที่เป็นอาหวังมันก็น่าจะมีทุกยุคทุกสมัยนะเว้ยแต่พอมาเป็นสมัยเนี้ย <coughs> ผู้หญิงเริ่มคิดมากขึ้นอะว่าการที่ผู้ชายมาจีบหรือการที่ผู้ชายแบบแม่งทำตัวแบบทำตัวดีอย่างเงี้ยแม่งกลายเป็นอาหวังอะไอ้เหี้ยสุดท้ายแล้วผู้ชายแม่งต้องทำอะไรวะหรือว่าพอผู้ชายแม่งเป็นแบบเด็กช่างก็หาว่าชายเป็นใหญ่อีกเฮ้ยมีหำมาลำบากจังวะน้องนี่ขอถามแล้วอย่างงี้สมมติว่ายกตัวอย่างผู้หญิงที่เขาสตรีมใน TikTok เงี้ยหรือว่าคนที่เขาแบบว่าไลฟ์สดใน TikTok อะมันจะมีมันจะมีเหมือนที่เขาเอาผู้หญิงไปเต้นๆอ่ะผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นแบบว่าเหมือนเอเจนซี่อ่ะเหมือนไลฟ์สดสมัยก่อนนะพวก TikTok อ่ะที่เหมือนเขาจ้างให้เราไปสตรีมให้เขาอย่างเงี้ยไปไลฟ์ให้เขาอ่ะแล้วเราจะได้ส่วนแบ่งจากของขวัญใช่ไหมเออแบบเนี้ย <coughs> ผู้ชายที่เปย์เป็นอาหวังหรือเปล่า ผมว่ามันก็ต้องมีนิดนึงอ่ะถ้าสมมติว่าผู้หญิงหากินกับอาหวังได้แล้วทำไมผู้หญิงถึงไม่อยากให้มีอาหวังอยู่ในโลกใบนี้ครับผมขอถามคุณอย่าลืมนะครับว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นไอดอลหรือว่าคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงในในสาธารณะที่เป็นผู้หญิงอะถ้าไม่มีอาหวังนี่บอกเลยว่าคุณไม่มีกินนะครับผมบอกเลยเฮ้ยอันนี้เข้าข้างหวังหรือเปล่าเดี๋ยวดูคอมเมนต์ดิแอค ไอแว่นนั่นเฮ้ย <coughs> โถเอ้ยรู้ทันอีกมีแต่คนแท็กแท็กแท็กอะทำไมการฟังคนนี้คือใครอะแคโรแคโรที่เราฟังมาหลายปีกลายเป็นสัญลักษณ์อะไรประมาณนี้ไปได้เห็นปะสุดท้ายแล้วมันก็ยังมันก็ต้องมีคนที่ที่เขาเขาฟังฟังเพลงแบบนั้นอยู่จริงๆอะแล้วพอสุดท้ายแล้วพอมันถูกเหมารวมแบบเนี้ยคนที่เขาเขาไม่ได้แบบว่าเขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขาเป็นอหวังอะมันก็มันก็เสียไอ้น้องเกิดเป็นตัวผู้ทั้งทีจะรักใครชอบใครก็ให้บอกไปตรงๆไม่ใช่ในใจอยากจิ้มแต่ทำมาเป็นแอปติ๋มผู้หญิงเขาไม่ชอบนะใช่เหรอหวีถ้าตอนจีบกันแรกๆเขาเดินไปบอกหวีว่าเธอครับสวยจังเลยครับนมใหญ่จังเลยครับผมขอยึดหน่อยได้ไหมผมชอบคุณหวีจะรับรักเขาไหมเอาก็พี่คนนี้เขาตอบ ก็พี่คนนี้เขาสอนมาเนี่ยว่าไอ้น้องเกิดเป็นผู้ชายทั้งทีอ่ะจะรักใครชอบใครก็ต้องให้บอกตรงๆไม่ใช่ในใจอยากจิ้มแต่ทำมันแอปติ๋มเอาแล้วถ้าอย่างนี้ผมไม่แอปไม่แอปติ๋มอ่ะผมไม่เป็นอหวังก็ได้เอากูเป็นผู้ชาย เอาทั้งแท่งเลยเอา เดินไปบอก
ไปพูดแบบนั้นไม่โดนตบก็ดีแค่ไหนแหละ
เออสรุปจะเอายังไงครับ ผู้หญิงเรื่องมากจังวะน้อง แอปติ๋มทำตัวแบบว่าให้ผู้หญิงหลงรักก็บอกว่าเป็นอาหวัง บอกไปตรงๆว่าเงี่ยนจังเลยขอจับนมหน่อยได้ไหมก็บอกว่ากูโรคจิตเอายังไงครับน้องแบบนี้นี่ขอถามหน่อยครับ <coughs> กลับกันนะผมว่าผู้หญิงที่ทำตัวเป็นอาหวังก็มีนะเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นผู้หญิงอีหวังเหรอ <laughs> แล้วอย่างนี้ผู้หญิงที่ทำตัวเป็นอีหวังนี่เรียกว่าอะไรครับเออโอ้โหเกิดเป็นผู้ชายนะน้องใครบอกว่ามีหำแล้วสบายดูทุกวันนี้สังคม